รู้หรือไม่ Magia Record ซีซั่น2 EP 6 เนี่ยนะคะ เป็นตอนที่ทำให้เห็นความสัมพันธ์ในกลุ่ม Holy Quintet อย่างซายากะ โฮมุระ แล้วก็มาโดกะได้ชัดเจนมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว ในขณะที่ยาจิโยะแล้วก็โฮมุระนะคะ เขานั่งอยู่ในรถบรรทุกเนาะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยคือเหมือนกับเขาก็นั่งคุยอะไรกันไปเพลินๆ แล้วซายากะกับมาโดกะเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ท้ายรถเพราะอาสาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะป้องกันรถให้เอง แล้วก็ถ้าฉุกเฉินเนี่ยถ้ามีอะไรเดี๋ยวโฮมุระก็ช่วยเองไม่เป็นไร แล้วโฮมุระพอนั่งคุยกับยาจิโยะไปได้สักพักหนึ่งปืนของทางฝั่งนั้นน่ะก็ยิงมาไม่หยุดเลย คือตอนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยนะคะ มันก็มีการสั่นสะเทือนบ้างเล็กน้อย แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณมาโดกะแล้วก็ซายากะมากๆนะคะ ที่คอยคุ้มกันให้เนาะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างทุลักทุเลหน่อย แต่ว่าทั้งมาโดกะและซายากะนะคะ ก็ยังทำหน้าที่คุ้มกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยเฉพาะน้องมาโดกะเนี่ยได้บู๊แบบที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าตัวละครคานาเมะมาโดกะเป็นตัวละครที่อ่อนหัดเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้นะคะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีความสำคัญและแข็งแกร่งมากทีเดียว แต่แล้วก็มีหน่วยจู่โจมปริศนานะคะ จากทีมของ Wings of Magius นะคะ พุ่งมาที่รถนะคะโฮมุระเนี่ยก็เลยบอกกับนานามิยาจิโยะนะว่าให้เตรียมขับรถให้ดีๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการหยุดเวลาเอง การโจมตีของหน่วยจู่โจมคนนี้นะคะทำให้รถเนี่ยเกือบคว่ำเลยทีเดียวนะ แล้วคนที่เดือดร้อนคือใครก็คือคนที่นั่งอยู่ข้างหลังก็คือคานาเมะมาโดกะและมิกิซายากะนั่นเองค่ะทุกคน แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเรามีอาเคมิโฮมุระนั่นเอง โดยอาเคมิโฮมุระนะคะ ก็ทำการหยุดเวลาแล้วก็วิ่งเข้ามาช่วยทั้งสองคนเอาไว้นะคะ พอเวลากลับมาเดินปกติเนี่ยก็กลายเป็นว่าทั้งมาโดกะแล้วก็ซายากะนะคะ ก็ล้มทับโฮมุระอยู่ แล้วมาโดกะก็ขอบคุณนะโฮมุระจัง แล้วโฮมุระก็บอกไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วที่ต้องช่วยพวกเธอทั้งสองคนยาจิโยะก็เลยแบบเห็นแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง sn_esuen เนี่ยก็ต้องขอตัวลาเท่านี้นะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ